สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์คือพรุ่งนี้นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระทุกองค์นะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ได้พระบ้านมาเยอะเลยนะครับพี่ๆจะพยายามทยอยคัด ให้แบ่งทุกวันนะครับผมวันนี้ก็จะมีพระเนื้อผงสวยๆมาฝากนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้องค์แรกวันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบนะครับแต่เป็นรุ่นย้อนยุคมานะครับผมนี่รอยเจ้าของเขาจะจับขอบเริ่มทองหรือเปล่าหรือแกะทองออกนะครับพี่ๆนี่ สวยเดิมๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นปีน่าจะห้าห้านะครับผมนี่รูปหล่อหลวงพ่อเคลือบนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับกับพระดีพิธีใหญ่นะพี่ๆสวยปริ้งเลยนะพี่ๆนี่ โหเนื้ออย่างก็ทองคำเลยนะพี่ๆอันนี้ผมก็ไม่ได้เช็คด้วยนะเพราะว่ามันอยู่ในกรอบนะครับผมนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันครับมาได้นะครับยินดีแบ่งปันมีโค้ดตอกมีอะไรนะครับผมนี่ องค์ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่ม ป้องอ้อยนะพี่ๆเนี่ยเป็นเหรียญเกจิดังของนครปฐมนะครับลูกศิษย์หลวงปู่บุญอันนี้เป็นเหรียญป้องอ้อยอันนี้สภาพก็ผิวหิ่งๆปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับลมดำยังเดิมๆอยู่นะพี่ๆเหรียญแท้ดูง่ายด้วยนะครับผมเนี่ย เหรียญป้องอ้อยนะครับตัวตัดนี้จบเลยนะพี่ดูง่ายมากๆนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมเนี่ยสภาพสวยนะครับแล้วก็ได้เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษมามีพี่ๆถามกันมาเมื่อวานหลายท่านมากๆเลยนะพี่ๆวันนี้เลย มีติดมาหนึ่งเหรียญนะครับไม่มีแล้วนะครับผมเนี่ยปลุกเสกปีสองพันห้าร้อยนะครับเกจิปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดคณาจารย์นะพี่ๆเป็นเนื้ออัลปาก้าเนี่ยดูง่ายมากๆผิวนี่คือแบบทองยังอยู่เลยนะพี่ๆผิวอัลปาก้าคือเดิมๆเลยนะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเดี๋ยวให้ดูตัวตัดเนี่ยดูง่ายมากๆนะครับหูปิ้นธรรมชาติดีมากๆนะครับผม ท่านใดสนใจมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษแล้วก็ได้เหรียญสร้างชาติมานะพี่ๆนี่ลมดำเดิมๆเป็นเหรียญเก้าสองสี่กว่านะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับซื้อไปดูเนื้อเหรียญเก่าได้เลยนะพี่พิธีใหญ่เดเกจิเก่าๆปลุกเสกนะครับผมนี่เป็นเหรียญสร้างชาติดูเนื้อโอ้โหอย่างก็ แบบคลาสสิกมากๆเลยนะครับผมนี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเหรียญสร้างชาตินะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ เขียนว่าเป็นฝาบ้าอาฝาบาทกระไหลทองหลวงพ่อปานรุ่นหนึ่งด้วยนะพี่อ่าเป็นอนามัยชั้นหนึ่งอำเภอบางบ่อนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสวยวิ่งเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยนะครับผมนี่ เหรียญผิวยาแดงยาขัดยังอยู่เดิมๆเลยนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อปานนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับรุ่นอนามัยนะครับผมนี่ ดูตัวตัด โหปิ้นอะไรดีนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปนะครับจะเป็น อันนี้สำนักบ้านมีดีนะพี่ๆนี่ เดิมๆเนี่ยอันนี้แจกพิธีไหว้ครูนะครับเนี่ยสำนักบ้านมีดีกำลังโอ้โหกำลังดังเลยนะครับเนี่ยอะไร พ่อท่านป่องไหมใช่ไหมพี่นั่นแหละอันนี้สวยมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นผงแล้วก็ลงทองอย่างดีเลยนะพี่ๆนี่หายากมากๆเลยนะครับผม นี่ข้างหลังก็จะมีเกศาของพ่อท่านนะครับผมนี่มีเจิมอย่างดีนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสำนักบ้านมีดีนะครับและอันนี้ได้ชุดหลวงพ่อกวยมานะพี่ๆอันนี้นี่หายากมากๆเลยนะครับเป็นสีผึ้งมีตะกรุดมีปลาตะเพียนนะครับหลังเลขหนึ่งนะครับหลวงพ่อกวยเป็นออกปีสองหนึ่งนะครับนี่ตลับสีผึ้งอันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้อยู่ในกรอบเก่าเลยนะพี่ๆตลับเดิมนะครับผม ได้มาเนี่ยอันนี้ออกปีสองหนึ่งนะครับมีลงหนังสือมาตรฐานเลยนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแล้วก็ได้แหวนสองหนึ่งมาด้วยนะพี่ๆนี่บ้านเดียวกันนะพี่ๆมาด้วยกันเลยนะครับผมนี่เป็นแหวนพระแม่นางกวักนะครับนะชารีตินะครับผมนี่หิ่งหิ่งบ้านๆเลยนะพี่ๆดูการเก็บเดี๋ยวให้ดูนะพี่ๆนี่ นี่ดูเนี่ยการเก็บขี้กระป๋องที่อะไรไม่ได้เช็ดเลยนะครับผมนี่เนื้อปากกาเก่าเก็บของจริงนะครับแหวนพระแม่นางกวักหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ได้ชุดหลวงพ่อแพรมาในอันนี้สวยเลยนะครับเป็นทุ่งอ่าพระลีลาพิมพ์ใหญ่ทุ่งเศรษฐีนะพี่ๆอยู่ในกรอบเก่าวินเทจเลยนะครับผมนี่พระสวยมีหน้ามีตานะครับผมนี่จมูกตาปิ้นเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับชุดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองกรอบเก่าเดิมๆแล้วก็ได้พระรอดขาวมาสามองค์เลยนะครับ นี่สวยปริ้งเลยนะครับมีหน้ามีตาอันนี้พระรอดขาวนี่จะหายากกว่าพระรอดดำที่เราเจอกันนะครับผมนี่อันนี้สวยมากๆเลยนะครับหูตาจมูกแบบโห หิ่งหิ่งผิวหิ่งเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลักร้อยต้นๆเบาๆนะครับนี่พระรอดหลวงพ่อแพรสวยเดิมเลยนะครับผมนี่สวยเดิมทุกองค์นะครับผม แล้วก็องค์ที่สามของเราก็โอ้โหไม่แพ้กันเลยนะครับผมหน้าตาผิวพรรณหิ่งหิ่ง เลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็นี่อันนี้จันลอยนะครับนี่อันนี้พระจันลอยหลวงพ่อแพรสร้างยุคต้นๆเลยนะพี่ๆโอ้โหเนื้อดีมากๆเลยเนี่ยวันนี้ได้มาแบบบ้านๆเลยนะครับเขตได้เช่าพระเขตทางสิงห์บุรีมานะพี่ๆในบ้านทางสิงห์บุรีอันนี้เนื้อดีมากๆเลยครับหลังยันพุทธซ้อนนะครับยันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพระหนาสวยมากๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็น หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะพี่ๆเป็นพระรอดจิ๋วนะครับผมนี่ โหสวยมากๆเลยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆหิ่งหิ่งฝุ่นๆเดิมๆเลยนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับพระรอดจิ๋วหลวงพ่อแดงดูเด็กขี้ยุงเต็มเลยนะพี่ๆนี่ขี้ยุงขี้ฝุ่นโอ้โหคักๆบ้านๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ได้มาคู่กันเป็นพระแม่นางกวักจิ๋วนะครับไม่ทราบที่นะครับผมนี่เนื้อหนึกนุ่มดีมากๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ได้พระผงส่งน้ำหลวงปู่เฮียงมานะพี่ๆอันนี้หายากมากๆสภาพสวยหลังยันนะครับหลวงปู่เฮียงเดี๋ยวให้ดูนะครับพี่นี่สวยมากๆเนื้อดีมากๆเลยพระผงสมน้ำแล้วก็สวยนะครับจมูกปากตาชัดเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสวยทั้งคู่นะครับผมมีมาแบ่งปันสององค์เลยนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็หน้าตาสวยนะครับผมมวลสารไม่ต้องพูดถึงนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ได้พระรอดอันนี้ไม่รู้ที่นะพี่ๆเป็นพระรอดดำโอ้เนื้อดีมากเลยนะครับผมพระรอดดำไม่ทราบที่นะครับเกิดพี่ๆท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่เนื้อดีมากเลยแต่ไม่ได้ใช้นะพี่ๆดูจากเห็นไหมอยู่ในกระป๋องคราบฝุ่นคือเกาะแบบนมนานเลยนะครับผมสวยทั้งสององค์เลยนะครับอันนี้ออกออกคล้ายๆผงยาหน่อยนะครับแต่ก็สีดำเหมือนกันนะครับผมนี่ ดูง่ายมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ทราบที่น่าจะเป็นพวกครูบาอะไรทั้งเหนือไหมพี่ๆสไตล์เนี้ยนะครับผมแล้วก็ได้นี่อันนี้ได้มาบ้านเดียวกันนี่เก่ามากเลยเป็นสมเด็จ สมเด็จ อ่าเป็นรูปวงรีอย่างนี้นะครับผมเนื้อดีมากแต่เนื้อจะแก่มวลสารไปทางน้ำมันหน่อยๆนะพี่ๆฝุ่นๆหิ่งๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ได้แหวนหลวงพ่อขวัญมานะครับผมปกติเราจะได้แหวนหลวงพ่อขวัญที่เป็นวงตะกร้อนะพี่ๆอันนี้เป็นแหวนหน้าโล่อย่างนี้โหวงใหญ่นะครับเป็นแหวนหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองนะครับผมจะมีเขียนเลยนะครับหลวงพ่อขวัญนี่นะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ สวยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่ไม่ได้ใช้เลยเป็นแหวนหล่อโบราณทองเหลืองนะครับแล้วก็ได้ชุดหลวงพ่อคูณมานะครับเป็นชุดหลวงพ่อคูณเตารีดนะพี่ๆรุ่นเฮงคูณเฮงนะครับผมนี่อ่าเป็นอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับตะกรุดทองคำแท้นะพี่ๆนี่โอ้หายากมากๆเลยนะครับผมสวยปริ้งเลยตะกรุดทองคำหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับหน้าตาจมูกแบบสวยมากๆไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับอีกองค์หนึ่งจะเป็นทองเหลืองหล่อนะพี่ๆรุ่นเดียวกันนะครับผมนี่ สวยเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นทองเหลืองหล่อหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่าครับพี่ๆเป็นเตารีดด้านหลังนะครับผมนี่ เตารีดหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมยาแดงยาขัดแบบเดิมๆเลยนะพี่ๆสวยมากๆคู่นี้น่าเก็บมากเลยนะพี่ๆคือแบบโอ้โหสภาพแชมป์เลยและแกะบล็อกได้งดงามมากๆเลยนะครับผมเหมือนท่านแบบมีชีวิตจริงเลยนะพี่ๆดูสังเกตเนี่ยโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับผม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้เหรียญมานะพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ โหนี่ได้หลวงพ่อคูณหลายชิ้นนะครับรุ่นขวัญถุงโภคทรัพย์นะพี่ๆนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเนี่ยสวยมากๆเดี๋ยวสักพักนะครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูแป๊บหนึ่งลงกล้องให้ดูเนี่ยผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สวยมากๆผิวดี ส้มแป๊ดเลยนะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูตัวตัดเนี่ย ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อแพรติดมานี่อันนี้ตะกรุดสามกษัตริย์ด้วยนะพี่ๆนี่อ่าเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อแพรนะครับผมเป็นเนื้อลายนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเป็นตะกรุดทองเงินทองแดงแล้วก็เงินทองน่าจะเป็นทองคำไหมพี่ๆเดี๋ยวสักคลิป นี่น่าจะเป็นตะกรุดทองนะทองเงินทองแดงนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรน่าจะประมาณปีสามกว่านะพวกนี้นะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมแล้วก็ได้อันนี้กล่องเดิมเลยนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรพระผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโสธรนะพี่ๆอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นรุ่นประสบการณ์นะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผมเนื้อหาโอ้โหเนื้อดีมากเลยนะพี่ๆแล้วก็สวยกดชัดมีหน้ามีตาไม่ได้ใช้เลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์สุดท้ายของเราก็จะเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะครับผมหลวงพ่อคูณบรรณิสุทโธรุ่นนวะเนื้อนวะพิเศษนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ พระชัยวัฒน์หลวงพ่อคูณเนื้อนวะนะพี่ๆราคาเบาๆไม่ได้ใช้พร้อมกล่องนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากนะครับพี่ๆทักทายคอมเมนต์กันนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับไม่เช่าก็มารับชมนะครับพรุ่งนี้ก็หยุดหนึ่งวันนะพี่ๆก็พบกันอีกทีวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ